เมืองอัญมณี ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราดนะฮะ วันก่อนผมได้มีโอกาสไปเที่ยวนะ ก็ได้เข้าไปในพิพิธภัณฑ์เมืองอัญมณีนะครับ ก็ซึ่งมีการจำลองหุ่นขี้ผึ้งนะครับ ในการขุดพลอยหาพลอยกันในช่วงนั้นนะครับ คือคนก็จะขุดพลอยอยู่ในเหมืองนั่นแหละ ขุดพลอยหลังจากนั้นก็จะเอา พลอยไปทำอย่างอื่นนะฮะมีการไปเจียระไนมีการไปเผาหรือมีการไปทำอะไรให้มันเป็นแบบ สวยงามขึ้นนะครับ ก็มีวิธีหลายอย่างในการหาการขุด การร่อนบ้างนะครับ หลายๆอย่างนะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหุ่นขี้ผึ้งจำลองตอนวินาทีแรกที่ขึ้นไปคือตกใจเลยร้องเฮ้ย
เหมือนจะตกใจเลยตอนแรกอะ
คนเข้ามาทำอะไรวะอ๋อนี่เป็นหุ่นนะคือเหมื
แล้วก็สั่น
อนคนเลยอะนึกว่าตอนแรกมีเจ้าหน้าที่มารอต้อนรับอะไรประมาณนี้นะตกใจมากเลย
เหมือนจะตกใจอะเมื่อกี้ขึ้นบันไดมา
คือเหมือนคนจริงๆนะฮะ ใส่เสื้อผ้านะแต่ว่าเขาเป็นหุ่นขี้ผึ้งครับ แต่พอมองดีๆแล้วจะไม่ค่อยเหมือนนะนี่ลุงใส่นาฬิกายี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ นะฮะ ก็เป็นการขุดพลอยแล้วก็ขนพลอยขึ้นมานะครับในสมัยก่อนสมัยรุ่นพ่อรุ่นปู่นะฮะ ก็จะไม่นานเท่าไหร่นะรุ่นพ่อรุ่นปู่นี่ก็จะน่าจะประมาณ
นี่ครับ
90-100 อะไรประมาณนี้นะครับ
การขุดพลอยสมัยก่อนดูดิ
ขุดไปเยอะนะเมื่อก่อนมีการขุดนิยมขุดมีทั้งตลาดพลอย
แล้วหุ่นขี้ผึ้งโคตรเหมือน
การซื้อมาขายไปคล้ายๆกับตลาดหยกที่หลายๆคนอาจจะเคยดูมาก่อนนะ
เมื่อกี้เป็นหลุมใช่ไหม เนี่ยแล้วก็มีคนอยู่ในหลุม
นี่ครับภาพด้านล่างคนก็ขุดไอ้คนรอรับก็รอรับนะประมาณนั้นนะ อันนี้ก็จะเป็น พิธีการ ร่อนพลอยนะฮะ ร่อนพลอยในน้ำนะในแอ่งน้ำมันก็จะมีพลอยปนอยู่ผสมอยู่แบบประมาณนี้ครับมีหินมีดินนะ อาจจะเป็นคนตัวเล็กสมัยก่อนนะซึ่งเจ้าหน้าที่ ได้บอกนะครับว่าคนที่อยู่ที่นี่ทั้งหมด หุ่นขี้ผึ้งที่อยู่ที่นี่ทั้งหมดก็คือคนจริงๆสมัยก่อนนะครับ ได้ นำมาเป็นแบบจำลอง ให้กับพิพิธภัณฑ์นะครับ แม้กระทั่งเด็กก็คนจริงนะ อันนี้ก็เป็นการร่อนพลอยแบบรางน้ำนะครับก็คือ เขาจะเอาพลอยไหลลงมาแล้วก็เอาน้ำฉีดฉีดฉีดนะครับพอได้พลอยแล้วก็แยกต่างหากนะครับ หุ่นขี้ผึ้ง ทุกคนที่เห็นก็คือเคยเป็นคนจริงๆมาก่อนนะครับ ถูกปั้นมาจาก คนจริงแบบเป๊ะๆนะครับ ลุงถ่ายรูป วิทยุสมัยก่อนครับ อันนี้คือ นี่ลุง อันนี้ก็จะเป็นภาพตลาดพลอยครับก็มีการคึกคัก ค่อนข้างคึกคักเลยซื้อมาขายไปซื้อไปขายมา อันนี้น่าจะเป็นผู้ใหญ่ แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าเขาชื่ออะไรนะปัจจุบันนี้ก็น่าจะประมาณ อายุเยอะแล้วแหละ หรือไม่ก็อาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็ได้นะผมไม่แน่ใจนะ อันนี้เป็นการเผาพลอยนะครับ ซึ่งเรื่องมันมีอยู่ว่ามีบ้านหลังหนึ่งครับที่เก็บพลอยไว้ในบ้านนะ แล้วเกิดไฟไหม้ครับ ปรากฏว่าพลอยที่ไฟไหม้นั้นเกิดส่งแสงประกายแวววับนะฮะ ก็คือมีความสวยงามมากกว่าพลอยปกตินะฮะ จึงเป็นที่มาของการเผาพลอยนะครับ โดยการเอาพลอยไปใส่ในเบ้าคล้ายๆกับครกอันเล็กๆนะฮะ แล้วก็เผากับเตาถ่านอั้งโล่ปกติเลย ซึ่งต่อมาก็ได้พัฒนามาเป็นเตาใหญ่แบบนี้ครับ ก็จะมีที่เผาอยู่ด้านใน ซึ่งไอ้ครกอันเล็กๆมันก็มีโอกาสที่ทำให้พลอยเสียพลอยด่างได้ ก็เลยต้องเผาแบบนี้ แล้วก็ใส่เบ้าแบบเดิมนั่นแหละ แล้วก็ใส่เข้าไปในเตาแบบนี้แทนนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างพลอยที่มีการเจียระไนเรียบร้อยนะครับ นี่เจียระไนเรียบร้อยแล้วก็จะสวยมากเลย มีความสวยนะครับ แล้วพลอยก็จะมีสีแดง สีแดงกับสีม่วงนะครับ สีแดงกับสีม่วงนะ ผมไม่แน่ใจว่ามีสีอื่นไหมนะ แต่ว่าเท่าที่เห็นก็คือมีสีแดงกับสีม่วงนะครับ อันนี้จะเป็นการเจียระไนพลอยนะฮะ เจียกับเครื่องเจีย ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้บอกว่าเพชร เอ้ย พลอยเนี่ยมีค่าความแข็งเกือบเท่าเพชรนะครับ เป็นรองเพชรอยู่นิดนึงนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างพลอยนะฮะ แบบเกรดต่ำนะฮะ แบบเกรดต่ำเลยนะ ก็เป็นตัวอย่างให้ดูเขาก็จะเอามาเป็นตัวอย่างให้เราได้สัมผัสดูว่า เนื้อของพลอยจริงๆแล้วมันเป็นสัมผัสแบบไหนนะ เวลาจับแล้วมันรู้สึกยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ผมก็ไปกัน 4 คนนะครับ เด็ก 1 คน ผู้ใหญ่ 3 คนนะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาอธิบายตั้งแต่ต้นจนจบเลย ก็ถือว่าเป็น ต้อนรับได้แบบดีมากเลย ทั้งๆที่แบบเราไม่ได้มาคณะทัวร์หรือว่ามาโรงเรียนอะไรมาอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่มาแบบอธิบายได้แบบดีมากเลยครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ